ต่อกันด้วยทีมที่หก โรงเรียนเทพลีลาจากกรุงเทพมหานครที่มีชื่อเสียงมาหลายปีแล้วนะครับโรงเรียนนี้ทีม Demon ทีม โรงเรียนเทพลีลาก็อยู่แถวรามคำแหงนะครับ เคยได้แชมป์ระดับมัธยมแล้วก็ไป ศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาก็มีการดึงตัวด้วยเดี๋ยวนี้มีดึงตัวแล้วนะครับ ดึงตัวไปแข่งขันไปร่วมสถาบันเพื่อแข่งขันในระดับอุดมศึกษาครับ ต่อตัวกันสามชั้นเลยนะครับ มีอุปกรณ์กีฬามีแร็กเก็ต แบดมินตันเทนนิส เป็น อุปกรณ์เป็น prop นะครับ สวยงามครับ เป็นทีมจากกรุงเทพมหานครที่มีกองเชียร์เสียงดังนะครับ ในลานาฮอลล์ กลมกลืนมากครับ ทีมนี้น่าสนใจนะครับอาจารย์ครับ ดูแข็งแรงแล้วพร้อมเพรียง
มีมาตรฐานสูงขึ้นมากทีเดียวนะคะน่าดีใจด้วยสำหรับเยาวชนไทยในขณะนี้ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วค่ะ
สวยงามครับโรงเรียนเทพลีลาจากกรุงเทพมหานคร
ยอดเยี่ยมทีเดียวเลยนะคะ
ช่วงท้ายมีทีเด็ดด้วยนะครับโรงเรียนเทพลีลา